สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับมารีวิวนะฮะมารีวิวเจ้าอะไรครับ เจ้าแว่นเชื่อม พอดีแว่นเชื่อมของผมเนี่ยอันเก่ามันเสียแล้วนะครับนะก็เลยลองใช้อันนี้ดู นะครับ มันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันเป็นมันเป็นแว่น บางทีเราเข้าพื้นที่จำกัดเนี่ยเหมือนที่บางที่ต้องมุดหัวเข้าไปเงี้ย มันก็เป็นแว่นมันก็สะดวกดีครับ มันก็มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันนะครับ กับแบบเต็มหน้านะแบบเต็มหน้าจะป้องกันได้ทั้งหมดเลยทั้งหน้านะครับ ไม่ไม่ต้องใส่ผ้าบัฟไม่ต้องใส่หมวกนะฮะ นะแต่ว่าก็เข้าพื้นที่จำกัดไม่ได้ นะครับ บางทีต้องมุดหัวเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็เข้าไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นตัวนี้นะฮะลองตัวนี้สนนราคานะครับ ซื้อในซื้อใน ลาซาด้า นะฮะร้อยกว่าบาท ร้อยร้อยแปดสิบกว่าบาทมันก็รวมส่ง นะครับ เรามาดูว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ อันดับแรกก็มีแว่นนะมีกรอบนะครับ แล้วก็มี เลนส์สำรอง นะฮะแล้วก็สาย นะครับ สายสำหรับคาดหู คาดหัวนะครับ ไม่ใช่คาดหูนะนะแล้วเดี๋ยวเราลองไปไปลองประสิทธิภาพกันดูนะครับ ว่ามันจะตัดแล้วเป็นยังไงบ้าง ตัดไวตัดภาพเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวผมไปลองให้ดูครับ อันดับอันดับแรกเราก็มาลองดูทัศนวิสัยปกติก่อนนะครับยังไม่ตัด นะก็จะประมาณนี้นะครับ เขียวๆนะ เดี๋ยวเราไปลองเชื่อมกันดูครับ ความไวในการตัดใช้ได้นะครับ ตัดเร็วดีนะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ ผมรู้สึกว่ามันมืดมืดไปนะครับนะมองมองเนื้องานรอยเชื่อมไม่ค่อยเห็น นะครับ นะ มืดถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับ ตัวเก่ามันเห็นได้ดีกว่านะเห็นแนวเชื่อมได้ดีกว่า นะตัวนี้ค่อนข้างจะมืดนะครับ มืดไปเลย มืดเห็นแค่จุดรอยอาร์คเฉยๆเห็นแต่ตัวรอยอาร์คไม่เห็นรอยงานใกล้ๆเลยนะครับ นะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าสนใจยังไงก็ลองไปหาดูนะครับ ผมไม่ได้อะไรกับตรงนี้นะฮะไม่ได้ไม่ได้มารีวิวเพื่อที่จะขายนะครับนะมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปหาลิงก์เอาเองนะครับนะขอบคุณมากครับ